จะดีแค่ไหนถ้ารู้ว่าเราเป็นใคร จะดีแค่ไหนถ้ารู้ว่าเกิดมาเพื่อทำอะไร จะดีแค่ไหนถ้ารู้ว่าข้างหน้าจะเจอกับอะไร หาคำตอบได้ที่ พุทธอุทยานภูสวรรค์ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สาม สอง เก้า เก้า หก สี่ ไขรหัสชีวิตเปิดกรรม ตัวอย่างดวงจิตเรื่อง กรรมที่ทำให้เป็นหนี้ ชื่อสมมุติ มณี มณีอายุ สี่สิบสอง ปีแล้ว ก็ถือว่าเป็นวัยกลางๆคนแล้ว แต่มณียังคงเจอกับสภาวะปัญหาต่างๆคือหนี้สิน จนทำให้มณีเครียดและปวดหัวมาก เพราะนั่นคือหนี้นอกระบบส่วนหนึ่ง มณีเป็นทุกข์ใจกับชีวิตของตนมาก จึงได้โทรมาไขรหัสชีวิตเปิดกรรม เพราะอยากจะรู้ว่า กรรมอะไรที่ทำให้ตนนั้นต้องเป็นเช่นนี้ ตกไปสู่จุดของการเป็นหนี้มากมาย ทั้งที่ชีวิตก็ไม่น่าจะปั่นเข้าไปอยู่ในจุดตรงนั้น เมื่อไขรหัสชีวิตเปิดกรรมแล้วจึงรู้ว่า แท้ที่จริงแล้วมณีได้สร้างกรรมไว้ในอดีตชาติ โดยการปล่อยเงินกู้ ซึ่งอาชีพนี้สร้างหนี้ให้กับผู้อื่น คือทำให้ผู้อื่นเป็นหนี้ รวมถึงเก็บดอกเบี้ยแพงๆ บางครั้งก็ต้องยึดทรัพย์สินของผู้อื่น ทำให้เกิดความทุกข์ใจให้แก่ผู้อื่นมาก ชาตินี้กรรมจากการทำอาชีพนั้นจึงส่งผลให้มณีเกิดมา ต้องตกอยู่ในวงการเป็นหนี้ ทำอะไรไม่น่าจะเป็นหนี้ ก็ต้องกลับกลายมาเป็นหนี้ในที่สุด และยังเป็นหนี้นอกระบบในส่วนหนึ่ง ซึ่งดอกเบี้ยก็แพงมาก และทำให้มณีเป็นทุกข์ใจมาก คิดทุกวันว่าจะทำยังไงให้ผ่านพ้นไปได้ เมื่อได้รู้เช่นนั้นแล้ว จึงได้แนะนำมณีว่า ถ้ามณีทำอะไรก็ตาม ที่ก่อเกิดเป็นบุญ ให้แผ่ไปให้กับกรรม ที่เคยได้ทำอาชีพปล่อยเงินกู้ เบียดเบียนผู้อื่น สร้างการเป็นหนี้ให้กับผู้อื่น ให้แผ่ไปให้กับกรรมอันนั้น และถ้ามีเวลาให้มาบวชตัดกรรมหรือให้มาทำบุญตัดกรรม เพื่อวิบากกรรมนั้นจะได้ผ่อนหนักเป็นเบา ทุกปัญหาจะได้มีทางคลี่คลายให้กับมณี ขอให้อานิสงส์บุญนี้จงส่งผลให้มณีนั้น แกะปมเชือกที่มัดชีวิตของตนคือหนี้สินนั้นให้ได้ด้วยพลังอานิสงส์บุญนี้เถิด